สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆ ในแวดวงโหราศาสตร์มาฝากกันครับ
สวัสดีค่ะ
คือมีคำทำนายออกมานะครับ ว่าดาวเกตเนี่ยกำลังจะมีการโคจรย้ายครั้งสำคัญเลย
ใช่ค่ะ การย้ายของดาวเกตเนี่ย โหราถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะคะ
แล้วคำทำนายนี้เขาว่ายังไงบ้างครับ
คำทำนายระบุว่าการย้ายครั้งนี้จะส่งผลให้มี3ราศีที่แบบดวงการเงินจะพุ่งแรงมาก เตรียมรับทรัพย์ก้อนใหญ่กันเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วตื่นเต้นแทนเลยครับ แล้วคำทำนายนี้มาจากไหนครับ พอจะบอกแหล่งที่มาได้ไหมครับ
ได้ค่ะ คำทำนายที่เราจะมาคุยกันวันนี้มาจากโหรชื่อดังเลยค่ะ หมอไก่พพาทินีค่ะ หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี
อ๋อ หมอไก่พบพาทินีนี่เอง น่าเชื่อถือเลยครับ แล้วช่วงเวลาสำคัญนี้คือเมื่อไหร่ครับ
หมอไก่ระบุไว้ชัดเจนค่ะ คือระหว่างวันที่ 14 ถึง 20 กันยายน ปี 2568 ที่จะถึงนี้ค่ะ
14 ถึง 20 กันยายน 68 นะครับ จดไว้เลย
ค่ะ แล้วในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ย ดาวพระเกตุหรือดาวเกตุที่เราเรียกสั้นๆเนี่ยนะคะ เขาให้ความสำคัญมาก
เกี่ยวกับอะไรบ้างครับดาวเกตเนี่ย
หลักๆเลยคือเชื่อว่าสัมพันธ์กับเรื่องวิบากกรรมเก่า บุญเก่า หรือพวกสิ่งลี้ลับ สิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ รวมถึงเรื่องโชคลาภแบบไม่คาดฝันด้วย แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่มัน เกิดขึ้นเร็วๆฉับพลัน
อ๋อ มีหน้าล่ะ การย้ายราศีถึงน่าจับตามองโดยเฉพาะเรื่องโชคลาภนี่แหละ
ใช่ค่ะ พอมีคำทำนายเจาะจงออกมาแบบนี้ ยิ่งน่าสนใจใหญ่เลยค่ะ
งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่าครับสำหรับ3ราศีที่หมอไก่ว่าไว้จะเป็นยังไงบ้างทั้งเรื่องงาน เรื่องเงิน แล้วก็ความรักในช่วงเวลานั้นนะครับ
ได้เลยค่ะ มาเริ่มกันเลย
ราศีแรกเลยครับที่หมอไก่บอกว่าดวงการเงินจะปังมากๆคือราศีมังกรครับผมผู้ที่เกิด 14 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์
ค่ะ ชาวมังกร
คำทำนายว่าไงบ้างครับเรื่องการงาน
สำหรับการงานนะคะ มีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ
เปลี่ยนแล้วดีขึ้นแบบนี้ก็สบายใจได้
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นการปูทางไปสู่ความสำเร็จในหน้าที่การงานเลย หมอไก่ใช้คำว่า เงินทองไหลมาเทมาแบบไม่หยุดเลยนะคะ
ไม่หยุดเลยเหรอครับ
ค่ะ มีรายได้เข้ามาต่อเนื่อง ชนิดที่แบบคำทำนายเขาแซวเลยว่า จนหลายคนต้องถามว่าไปทำบุญวัดไหนมา
ฮ่าฮ่าแสดงว่าดีจริงๆนะเนี่ย
ดีมากๆค่ะสำหรับชาวมังกรช่วงนั้น
แต่เหมือนจะมีเรื่องความรักที่ต้องระวังนิดหน่อย
ใช่ค่ะ อาจจะมีสะดุดบ้างนิดหน่อย ความสัมพันธ์กับคนรักอาจจะไม่ได้หวานชื่นเหมือนเดิมเท่าไหร่ แต่ก็น่าสนใจนะคะ ที่คำทำนายบอกว่าการเงินที่ดีมากๆเนี่ยอาจจะเข้ามาช่วยชดเชย หรือทำให้เรื่องอื่นเบาลงไปได้
อ๋อเข้าใจได้ครับเหมือนเงินดีเรื่องอื่นก็พอหยวนหยวนกันไปได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ ถ้ามองในมุมวิเคราะห์นะคะ จะเห็นว่าเรื่องงานกับเรื่องเงินของมังกรนี่มันเชื่อมกันชัดเจนมาก
ยังไงครับ
คือพองานเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นปุ๊บ การเงินก็คล่องตัวตามมาเลย มันสอดคล้องกับอิทธิพลดาวเกตเลยค่ะ ที่เกี่ยวกับโชคลาภการเปลี่ยนแปลงที่นำผลดีแบบไม่คาดคิดมาให้
เหมือนความพยายามที่ผ่านมามันส่งผลพอดี หรือมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาเร็ว
ใช่ค่ะ อาจจะแบบนั้นเลย ส่วนเรื่องความรักที่แผ่วลง ก็อาจจะเพราะช่วงนั้นพลังชีวิตส่วนใหญ่ไปโฟกัสที่ความสำเร็จเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักนะคะ
ๆ เข้าใจเลยครับ เหมือนทุ่มเทไปทางนั้นเยอะหน่อย แล้วการเปลี่ยนแปลงใหญ่นี่มันพอจะนึกภาพออกไหมครับว่าจะมาแนวไหน
คำทำนายไม่ได้เจาะจงรูปแบบนะคะ แต่โดยทั่วไปก็อาจจะเป็นเลื่อนตำแหน่ง ย้ายงานไปที่ดีขึ้น เริ่มธุรกิจใหม่ หรือได้โปรเจกต์ใหญ่ที่แบบพลิกสถานะไปเลยค่ะ
อ๋อ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลเยอะจริง
ค่ะ เพราะใช้คำว่าครั้งใหญ่และไปในทิศทางที่ดี มันน่าจะหมายถึงความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดเลยค่ะ
ๆ ชัดเจนเลยครับสำหรับชาวมังกร เตรียมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีและรับทรัพย์นะครับ
ค่ะ ยินดีด้วยล่วงหน้าเลย
ไปต่อกันที่ราศีที่ 2 เลยครับ ดวงดีไม่แพ้กัน นั่นก็คือราศีกุม ผู้ที่เกิด 13 กุมภาพันธ์ถึง 13 มีนาคม
ค่ะ ชาวกุม
ราศีนี้การงานก็เปลี่ยนแปลงใหญ่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่เรื่องงานเหมือนกัน แต่รายละเอียดจะต่างจากมังกรนิดหน่อย
ต่างกันยังไงครับ
คือชาวกุมเนี่ยอาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในช่วงแรก ต้องลงแรงเยอะค่ะ ทั้งแรงกายแรงใจ
อ้าว เหนื่อยแล้วครับ
แต่หมอไก่ก็ให้กำลังใจไว้นะคะ ว่าเป็นความเหนื่อยที่มีอนาคตค่ะ
เหนื่อยที่มีอนาคต ฟังดูมีความหวังนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะความพยายามครั้งนี้จะเป็นการวางรากฐานสู่ความสำเร็จความมั่นคงในระยะยาวเลย
แล้วการเงินล่ะครับ เหนื่อยกับงานแล้วเงินจะแย่ตามไหม
ไม่เลยค่ะ การเงินยังดีต่อเนื่องนะคะ เงินทองยังไหลเข้าดีอยู่ ไม่ได้ติดขัดอะไร
โล่งอกไปที โชคลาภก็ยังอยู่
ยังอยู่ค่ะ โชคลาภต่างๆ ที่เคยมีก็ยังอยู่ ไม่หายไปไหนค่ะ
แบบนี้ก็มีกำลังใจลุยงานหนักได้นะครับ
แน่นอนค่ะ ส่วนความรักอาจจะมีเรื่องวุ่นวายใจบ้างนิดหน่อยค่ะ เล็กน้อยถึงปานกลาง
แต่ก็ไม่ถึงกับแย่มาก
ไม่ค่ะ ความสัมพันธ์ยังไปต่อได้ แค่อาจจะต้องปรับความเข้าใจกันบ้าง
โอเคครับ งั้นชาวกุมนี่จุดเด่นคือการงานที่ต้องลงแรง แต่ผลตอบแทนระยะยาวดี การเงินประคองตัวได้ดีอยู่
ใช่ค่ะ ลักษณะคือต้องใส่ความพยายามเข้าไปก่อน อาจจะต่างจากมังกรที่การเงินดูจะมาเร็วกว่า การที่ดาวเกตเข้ามาช่วงนี้ของชาวกุม อาจจะเหมือนเป็นการกระตุ้นให้ลงมือทำอะไรที่ค้างคา หรือให้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆนะคะ
ถึงจะเหนื่อยแต่ก็เพื่อสร้างอนาคต
ถูกต้องค่ะ แล้วการที่เงินยังดีอยู่ไม่กระทบมาก อาจจะเพราะมีพื้นฐานการเงินดีอยู่แล้ว หรือมีรายได้ทางอื่นมาช่วยทำให้ทุ่มกับงานใหม่ได้เต็มที่
เหมือนมีเบาะรองรับให้ลุยได้เต็มกำลัง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วโชคลาภที่ว่ายังอยู่นี้ มันพอจะบอกได้ไหมครับว่ามาจากไหนเป็นพิเศษ
คำทำนายไม่ได้เจาะจงแหล่งที่มานะคะ แต่การบอกว่ายังอยู่ไม่หายไปไหน ก็อาจจะหมายถึงโชคเล็กๆ น้อยๆที่มียังเข้ามาเรื่อยๆ หรืออาจจะเป็นโอกาสทางการเงินอื่น ๆ ที่เคยได้ เช่นพวกเงินลงทุน รายได้เสริมเดิมๆ ที่มันยังเข้ามาสม่ำเสมอทำให้ภาพรวมการเงินไม่สะดุดค่ะ
อ๋อ เข้าใจละครับ เป็นการสนับสนุนให้ชาวกลุ่มโฟกัสกับงานใหญ่ได้
ใช่ค่ะ ให้สร้างความสำเร็จระยะยาวไปเลย
ยอดเยี่ยมครับ ชาวกลุ่มเตรียมฟิตร่างกายและหัวใจรอเลยนะครับ สู้ๆ
ค่ะ สู้ๆค่ะ
เอาละครับ มาถึงราศีสุดท้าย ที่หมอไก่บอกว่าปังสุดๆ เรื่องการเงินในช่วงดาวเกตุย้ายนี้ คือราศีมีนครับ ผู้ที่เกิด 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน
มาถึงคิวชาวมีนแล้วค่ะ
ราศีมีนการงานเป็นไงบ้างครับ
การงานนี่ถือว่าดีเยี่ยมเลยค่ะ มีโอกาสสูงมากที่จะได้งานใหญ่ โปรเจกต์สำคัญสำคัญ
งานใหญ่เลย
ค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาใช้ความสามารถความทุ่มเทเยอะหน่อย แต่หมอไก่การันตีเลยว่าสำเร็จชัวร์ค่ะ
โห ฟังแล้วมีกำลังใจสำเร็จชัวร์
ชัวร์ค่ะ
แล้วเรื่องเงินล่ะครับ ที่ว่าปังสุดๆ นี่มันขนาดไหน
อันนี้คือไฮไลท์เลยค่ะ หมอไก่ใช้คำว่าดีเยี่ยมแบบไม่มี limit
ไม่มี limit โอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ ฟังแล้วขนลุกเลยใช่ไหมคะ หมายถึงรายได้จะหลั่งไหลเข้ามาแบบจัดเต็ม โอกาสการเงินมาหลายทางมาก
สุดยอดเลยครับ ต้องวางแผนดีๆ ด้วยถึงจะได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย
ถูกต้องค่ะ โอกาสมาแล้วต้องจัดการให้ดีด้วย
แล้วความรักล่ะครับสำหรับชาวมีน
คนที่มีคู่นะคะ อาจจะมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันมากขึ้นหน่อย
อืม
อาจจะทำให้เวลาส่วนตัวที่จะสวีทกันน้อยลงบ้าง แต่ภาพรวมความสัมพันธ์ยังมั่นคงดีค่ะ ไม่น่าห่วง
ก็ยังโอเคอยู่ แค่เวลาอาจจะน้อยลง
ค่ะ ก็พอเข้าใจได้นะคะ งานใหญ่เงินไม่มี limit ขนาดนั้น
จริงครับ ฟังดูแล้วชาวมีนนี่ ศักยภาพการเงินโดดเด่นมากๆเลยนะครับคำว่าไม่มี limit นี่มัน
มันน่าสนใจมากค่ะ มันก็สอดคล้องกับดาวเกตนะคะ ที่นำโชคลาภแบบเหนือความคาดหมายมาให้ได้ การที่ดาวเกตเข้ามาช่วงนี้ของชาวมีน อาจจะเหมือนเปิดประตูสู่โอกาสการเงินครั้งใหญ่จริง ๆ ซึ่งก็น่าจะมาพร้อมกับงานใหญ่นั่นแหละค่ะ
แล้วประเด็นที่ว่าต้องบริหารจัดการให้ดีนี่สำคัญมากเลยสิครับ
สำคัญมากค่ะ มันชี้ว่า แม้ดวงจะส่งเสริม แต่การตัดสินใจการลงมือทำของเราเองก็ยังจำเป็น โอกาสที่ไม่มี limit เนี่ย จะเป็นเงินจริง ๆ หรือเปล่า ก็ขึ้นอยู่กับการวางแผน การจัดการของชาวมีนเองด้วย ไม่ใช่รอโชคอย่างเดียว
ชัดเจนเลยครับ โอกาสมาแล้วต้องคว้าและบริหารให้เป็น
ใช่เลยค่ะ
แล้วงานใหญ่กับเงินไม่มี limit นี่มันเชื่อมกันยังไงครับ พอจะขยายความได้ไหม
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ ว่างานใหญ่นั่นน่ะคือแหล่งที่มาหลักของรายได้ที่ไม่มี limit อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ผลตอบแทนสูงปรี๊ดได้ส่วนแบ่งก้อนโต หรือเป็นงานที่สร้างชื่อเสียงจนมีโอกาสอื่น ๆ ตามมาอีกเยอะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ ลักษณะดาวเกตุที่ส่งผลแบบไม่คาดฝันน่ะอาจจะหมายถึงข้อเสนอที่ดีเกินคาด หรือผลสำเร็จของงานมันยิ่งใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะ จนผลตอบแทนมันพุ่งกระฉูดไปเลย
ฟังดูดีมากๆครับ ส่วนเรื่องความรักที่เวลาต้องปรับเปลี่ยน ก็คงเป็นผลจากการทุ่มเทเรื่องงานเรื่องเงินนี่เอง
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นผลตามมาโดยตรงเลย
ครบถ้วนทั้ง 3 ราศีเลยนะครับ ทั้งมังกร กุมและมีน ต่างก็มีแนวโน้มที่ดีเรื่องงานและเงินในช่วงดาวเกตย้ายนี้ ถึงจะมีรายละเอียดต่างกันไปบ้าง
ค่ะ
งั้นเรามาสรุปภาพรวมกันอีกทีนะครับ
ได้เลยค่ะ
จากคำทำนายของหมอไก่พอพาทินีนะครับ 3 ราศีที่จะดวงการเงินเด่น ปังที่สุดช่วงดาวเกตย้าย 14-20 กันยายน 2568 ก็คือ มังกร
มังกร 14 มกราคม 12 กุมภาพันธ์
กุม
กุม 13 กุมภาพันธ์ 13 มีนาคม
และมีนครับผม
และมีน 14 มีนาคม 12 เมษายนค่ะ
ทั้ง 3 ราศีนี้มีแนวโน้มรับทรัพย์ รับโชค การงานก้าวหน้า แม้ว่ารายละเอียดเรื่องความเหนื่อยหรือความรักจะต่างกันไป
ใช่ค่ะ ถ้ามองภาพรวมนะคะ ช่วงเวลานั้นเหมือนเป็นช่วงเปิดประตูสู่โชคลาภเลยสำหรับ3ราศีนี้ เป็นการเปลี่ยนแปลงสำคัญด้านการงาน การเงิน ตามอิทธิพลดาวเกตเลยค่ะ
น่าสนใจมาก
ทีนี้ไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องดวงมากน้อยแค่ไหน หรือเกิดราศีอะไรก็ตามนะคะ สิ่งหนึ่งที่คำทำนายพวกนี้อาจจะช่วยเตือนเราได้ก็คือ
คืออะไรครับ
เรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาในชีวิตเราทุกคนอยู่แล้ว ทั้งในรูปแบบของโอกาสดีๆ ที่เราต้องคว้า หรือความท้าทายที่เราต้องก้าวข้ามไป
จริงครับ อันนี้เห็นด้วยเลย
เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะทิ้งท้ายชวนคิดกันดูนิดหนึ่งนะคะว่า เราจะเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอได้ยังไง ที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่ามันจะมาแบบโอกาสทองอย่างที่ชาวมังกรกุมมินอาจจะเจอ หรือมาในรูปแบบความท้าทายที่เราไม่คาดคิด
การเตรียมพร้อมสำคัญมาก
ใช่ค่ะ การมีสติ การเปิดใจเรียนรู้ การวางแผนเตรียมตัวไว้บ้าง อาจจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้เรานำพาชีวิตผ่านช่วงเปลี่ยนแปลงต่างๆ ไปได้ด้วยดี และไม่พลาดจังหวะสำคัญเมื่อโอกาสมาถึง ไม่ว่าโอกาสนั้นจะถูกทำนายไว้ล่วงหน้าหรือไม่ก็ตาม การเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดฝันก็อาจจะเป็นโชคอีกแบบที่เราสร้างขึ้นมาเองได้เหมือนกันนะคะ
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยครับ ขอบคุณมากครับวันนี้
ยินดีค่ะ